แหมช่วงนี้มันยุ่งๆจังเลยแฮะ เอ๊ะเอ๋อันนี้อะไรเอ่ย Bicycle Rider Simulator งั้นเหรอ เพเลย สวัสดีกันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับผม ตอนจะเริ่มปั่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปกัน บรรยากาศช่างอะไรอะ Take me please Take me โอเค อ๋อ โอเค Save point ไม่ใช่ ได้เงินได้ทอง ไปครับ เอ้ย สบายสบายปะ รับลมนะครับ just relax and ride เอ้ยเดี๋ยวก่อนขอเก็บตังค์ก่อน ไม่ได้เลยสิ่งนี้ <laughs> เดี๋ยว <laughs> โอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตเป็นมุมมองข้างหน้าแล้วกัน เอาใหม่ครับ เอาใหม่ตะกี้มันเป็นแบบ ภาพเหตุการณ์แบบ ล่วงหน้าเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไป เฮ้ยทำไมมันชอบหันมากล้องหน้าตลอดเลยอ่ะ <laughs> ไม่เอาจะดูมุมข้างหลัง อุ้ย เอาว่า มองไม่เห็นทางด้วยเมื่อกี้ <laughs> อะไรอ่ะ Don't crash yourself please โอเค โอเค อย่าชนนะครับ อย่าชน นี่ เดี๋ยวทางธรรมชาติมาก อันนี้ <laughs> เอ้ย เราจะทำเวลาได้เท่าไหร่อ่ะ เฮ้ย แต่ง่ายๆครับ สบายๆสำหรับเราแล้ว2 นาทีแล้วเหรอ <laughs> แบบหนึ่งใช้เวลานานเท่าไหร่ โอ้โห ทางง่ายมาก ขอทางแบบ ยากกว่านี้ได้ปะ ไปครับ ปั่นเร็วเลย เอ้ยทางเลี้ยว เดี๋ยวก่อน อย่าลืมที่จะเก็บเงิน แล้วก็ถอยออกมา <laughs> ปั่นเร็วเลยอันนี้ อุ๊ย อะไรอ่ะพ่อหนุ่ม สะดุดหินเหรอ โอ้แย่มากอันนี้ <laughs> ไปครับไปครับไปครับ อุ้ยรอบนี้เราชิลแล้วว่ะ เราเซียนแล้วเนี่ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมุมกล้องแบบ อันตรายมาก เยอะเยอะโอ้โห อย่างเทพอันนี้ เอวเดี๋ยว เลยสตังค์นะครับ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเอาไว้ซื้อจักรยานใหม่ ซื้อชุดใหม่ด้วยเนี่ยอีไม่เห็นอะ ไม่เห็นอะขอเปลี่ยนมุมมอง เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ อย่านะ อย่า เก็บเงินครับเฮ้ยมันมีทางไปทางอื่นด้วยเหรอ เฮ้ยน่าสนใจ มันท้าทาย ท้าทายอย่างนั้นหรือ ไหนนะเข้าตรงไหน เอ้ยเลย ตรงนี้เหรอเฮ้ยใจเย็นใจเย็น มันเป็นเนินเดี๋ยวก็ <laughs> มองไม่เห็นช่วยด้วยช่วยด้วย เออ ใช่เหรอนี่ ว่าเรามันจักรยานวิบาก ปั่นเล่นๆไม่จริงนี่ว่าอันนี้ เอ้ย โอเคไม่ควรไปนะถูกละ เดี๋ยวมุมกล้องหลอนๆนะอันนี้ ไปครับ มาเส้นชัยอยู่ตรงไหนไปกันดีกว่าเดี๋ยวอย่าหันมาข้างหน้าสิมันไม่เห็นทาง เหี้ย ฮะ คิดเกิดอะไรขึ้น เอาดินสูบเหรอไปครับไปครับ เร็วเร็วเร็วพ่อหนุ่มด่านนี้ใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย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 ไม่เห็นข้าง เกือบไปละ เดี๋ยวไปทางไหนเนี่ย ทางขวานะครับโอเค ข้างหน้า checkpoint ใช่เปล่าไม่ใช่จุดเช็คเวลาอุ้ยลืม ขาหักเลยหรือเปล่าอันนี้ เดี๋ยวเริ่มไกลมาก เฮ้ยเฮ้ย ไปครับไปครับไปครับเร่ง speed เฮ้ย เฮ้ย นี่ข้างหน้าอึ๊บ โดดก่อนเฮ้ยไม่ได้ไม่ยอมเอาไม่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไอ้กูยุยกึกกึกกึก ชิวๆครับชิวๆอันนี้เฮ้ย ด้านข้างนี้อย่าลืมอย่าลืม <laughs> กระโดดขึ้นอย่างเดียว กระโดด ในที่สุดว่าผ่านมาโอ้ย7 นาที เดี๋ยวเราลืมมันนั้นหรือเปล่า ไปครับ เยอะ เฮ้ย เก็บชั้นแล้ว โหบวก4นะครับได้มา20แล้วไปครับอุ้ยทำไมขอนไม้ข้างหน้านี้ใหญ่จัง เฮ้ย ว่า เรามันเซียนแล้วไงล่ะตอนนี้ เอ้า เอาใหม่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  เนื่องจากว่าขอนไม้ เนื่องจากว่าขอนไม้มันสูงเกินไปนะครับไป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  ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เยอะตรงนี้เราต้องขึ้นเนินตรงนี้ถูกแล้วเรามาถูกทางแล้ว เราต้องอย่าโดดก่อนนะ ไปครับยังได้อยู่ ตรงนี้เราต้องไปข้างหน้าแล้วก็ อุ๊ยมันไม่ขึ้น คือว่า พนมมีแรงปะเนี่ย <laughs> มีแรงปั่นไหม ตรงนี้ใช่ปะ เราก็ ให้มันได้อย่างนี้ บางทีเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับอย่ารีบ <laughs> แต่อย่าลืมที่จะ take me อะไรอ่ะ ทางมันชันหรือเปล่าอันนี้ เฮ้ยมันเป็นทางที่ท้าทายปะวะไปดิเอาดิเดี๋ยว ฮะ ท้าทายซะเหลือเกิน เกิดตรงไหนเกิดโอ้โหไกลด้วยประเด็น มาเอาสิเดี๋ยว ไม่เล่นพูดไปงั้นเลย <laughs> ใจเย็นๆ ตรงนี้ทางลงไป ฮะลงแล้วก็มีเก็บชั้นตรงนั้นนะครับ โอเคเราจะไม่กระโดดอะไรทั้งสิ้น เราจะไปอย่างเรียบง่าย ตรงนี้ เฮ้ยเกือบไปนะ เฮ้ย checkpoint เดี๋ยวอุ้ยมันจุดจบแล้วนี่ว่าเดี๋ยวขอเก็บก่อน ไปครับ3 2 1 ง่ายๆเปล่าวะปั่นแค่นี้เอง10 นาทีครึ่ง <laughs>